โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Grand Survivor นะ นี่ก็เป็นวันออกพรรษาแล้วนะครับเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยเขาให้เราไปแผนที่อื่นนะครับ แต่เราจะเช็คดูกันก่อน ว่าเราจะไปแผนที่อื่นนะครับ หรือว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ใช่ไหม เพราะว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จำเป็นมากนะครับ แล้วก็อยากสร้างที่เก็บของเพิ่มด้วยนะ เราจะได้แบบไปตัวเปล่าๆหน่อย ไม่ต้องแบบ ไปแล้วตัวหนักตัวเยอะอะไรเงี้ย จะได้เก็บของได้เยอะๆนะครับ เฮ้ย โอเค ได้มาละ ก็อยากจะสร้างเป็นที่เก็บของ อันนี้เป็นอะไรตะแกรงนะครับ ใช้ทำบาร์บีคิวเหรอ วัด อ่ะ ลองสร้างดูนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช้ทำอะไร เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวเอาพลาสติกก่อนนะครับ ใช้เยอะจริงๆนะพลาสติกอ่ะ ขออนุญาตนะ เก็บพลาสติกก่อนฮะ อะไรลอยมาก็เก็บ โอ้ มีถังมาด้วย แล้วก็อัดคลิปในช่วงเย็นนะ บอกเลยว่ามีเสียงสิ่งมีชีวิตเยอะแยะเต็มไปหมด อ๋อ บาร์บีคิวเนี่ยเป็นเหมือนตะแกรงย่างประมาณนั้นนะครับ เอาไว้ใช้ย่างพวกปลา พวกแครอท พวกมันฝรั่งประมาณนั้นแหละนะ โอ้ ได้แบบแปลนเหรอ เลเวลขึ้นแล้วได้แบบแปลนนะครับ ถือว่าเล่นง่ายนะ โอเค เรา ได้แบบแปลนขวานเหล็กมานะครับ ต้องมีเหล็กนะ ต้องมีเหล็ก ตรงนี้ขอสร้าง กล่องเพิ่มเติมนะครับ โอเค มันเหมือนจะติดๆเหมือนกันนะ เรา เก็บของกันนิดนึงนะครับ อะไรที่ไม่ได้ใช้เราจะเก็บเข้าไปน้ำอาหารแผ่นเหล็กนะครับ ผ้าพันแผลเรามีติดตัวไหมผ้าพันแผลมีติดตัวอยู่นะครับ ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นเยอะนะครับ ไม้ก็ ดูก่อนนะ ขอดูนิดนึง หิวน้ำเหรอ โอ้ น้ำหมด น้ำจะหมด อาหารจะหมดทุกคน ลืมตัว ถึงว่ามันขึ้นเตือน ตอนแรกนึกว่ามันไม่มีอะไร กินน้ำก่อนนะ โอเคกินไป100เลยฮะ แล้วก็จัดการครับ ไม่เอาเพื่อนเดี๋ยวเราสร้างทิ้งไว้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสร้างได้แบบเยอะๆเนาะ อาหารเรานะครับก็มี แครอทมันฝรั่งนะครับมีมันฝรั่ง โอเคเรามีมันฝรั่งกี่อันเนี่ย5อันใช่ไหม ย่างไว้นะครับเหลือไว้1อันนะ แล้วก็มีแครอท8เลยนะเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะครับดูว่าเราสามารถเตรียมของอะไรไปได้บ้างนะ อาวุธนะครับก็มีไม้หนามนะครับมีธนูมีมีดจัดการกระบองอาหารแล้วก็มี30กว่านะครับมันฝรั่งเอามันฝรั่งเก็บไว้เนาะ โอเคเก็บของกันประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปแผนที่ดูครับแผนที่ที่เราจะไปเนี่ยเขาให้ไปสวนยางนะครับไป อุปกรณ์จะเป็น ไม้พายเหรอ อ๋อ นี่เลยนี่เลยหมุนก่อนครับต้องหมุนก่อน หมุนหาทางก่อน เอาไว้ ตรงนี้แล้วกันเนาะ ต้องสร้างไม้พายก่อนนะครับไม่งั้นมันลงน้ำไม่ได้ โอเคเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วตรงนี้มีถังมาพอดีเดี๋ยวเราเก็บให้เรียบร้อยด้วยฮะ ป่ะทีนี้เราก็สามารถย้ายแผนที่ได้แล้วนะครับด้วยการพายมาละ เป็นสวนยางนะครับใช้ Energy 25 หวังว่า คำเตือนถ้าคุณตายในสถานที่ดังกล่าวนะครับ ที่มีเครื่องหมายนี้คุณจะไม่สามารถรับไอเทมกลับคืนนะครับ โอ้ เอาละทุกคนเข้ามาถึงแล้ว เดี๋ยวนะอาวุธที่ใช้นะครับอาวุธที่ใช้ต้องเป็นอาวุธแบบนี้ อันนี้เป็นบัฟใช่ไหมเพิ่มการรักษานะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาบัฟไปก่อนเนาะโอเคทุกคนได้บัฟมาละเก็บไม้ได้อีก5อันนะครับ มีปู เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเอ้ยตรงนี้มีเนื้อแล้วตรงนี้คืออะไรฮะ เดี๋ยวสู้กับปูก่อนไหมสู้กับปูก่อนไหม สู้กับปูก่อนไหม ไม่มีอะไรฮะตรงนี้คืออะไรเท่านั้นเอง ตีฮะ ขออีกทีนึง เอ้ยไม่ใช่ตีมันนู่น ตาย เป็นเนื้อครับ แล้วก็มีสับปะรดด้วย อันนี้คืออะไรเท่านั้นเอง เศษวัสดุ อ๋อ เหมือนไหมเหมือน Epic Raft อยู่นะครับ เป็นใบไม้กับเศษไม้ อันนี้พังเข้าไปฮะ พังเข้าไปฮะ ศพติดเชื้อ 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 ตายไปฮะ ใบไม้อะ เรากินเนื้อเนี่ย น่าจะเอาไปย่างแล้วน่าจะได้พวก energy อะไรประมาณนั้นนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราเก็บเนื้อไว้ก่อนนะครับ ค้นก่อน สืบค้นก่อนมีอะไร โอ้ มีอะไรไม่รู้ ลูกศรจมวกนะครับ โอ้ ตรงนี้มีอาหารทุกคน อันนี้เป็นไดอารี่นะ ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยนักท่องเที่ยวฮะ ที่ป่วยบางคนที่ได้กางเต็นท์ที่ด้านใต้ของสวนยางเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ย พวกเขามาขอความช่วยเหลือ น่าเจ็บปวดมาก ที่เห็นพวกเขาเป็นแบบนั้น นักท่องเที่ยวหนึ่งในนั้นได้โจมตีช่างเทคนิคของเราอ่ะ เราได้ล็อกกระท่อมเอาไว้และได้ยินเสียงใครบางคนขูดแซะประตู ช่างเทคนิคเริ่มมีจุดปรากฏขึ้นบนผิวหนังของเขา มันลุกลามไปตามร่างกาย อันนี้น่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นไดอารี่นะ บันทึกไว้ ตรงนี้ต้องพังเข้าไปฮะ เสียงสอดแทรก นี่คือเสียงจากประภาคาร มีใครยังมีชีวิตอยู่ไหม ไอโกเหรอ โอ้ คุณอยู่ที่สวนยางแล้ว ฉันเสียใจด้วย แต่อย่ายอมแพ้นะ อ๋อ ใน EP ที่แล้วเนี่ย ไอโกเขาให้เรามาสำรวจที่ไอสวนยางพาราใช่ไหม เขาบอกว่าสัญญามันหายไปอะนะ อย่าลืมประเกนอ่ะ มันจะต้องอยู่ที่ไหนสักที่ในห้องควบคุมอ่ะ เปลี่ยน เขาให้เรามาหาประเกนนี่เอง ไอ้ซอมบี้ นี่น่าจะเป็นช่างเทคนิคของเขาหรือเปล่าฮะ ให้ตายเถอะ น่าสงสาร โอเค เราจัดการลดช่องก่อนนะฮะ ด้วยการกินอาหารเข้าไปครับ ปลาตัวใหญ่ แล้วก็ปลาตัวใหญ่ โอเค มีปูเยอะด้วยนะ โอ้ อันนี้เป็นมันย่างนะครับ ตรงนี้ได้อะไร เราได้ปลาเกนละ เราได้ปลาเกนละ โอเค เข้าใจ ข่าวดีคือฉันพบตะกร้า อันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ ฉมวก เพราะไงไม่ได้ใช้แน่ ส่วนนี่เลย เขาเรียกว่าอะไรนะ มะพร้าวนะครับ ใช้ไป แล้วเราก็รับมานะ แล้วตรงนี้รื้อก่อน รับเชือกมาแล้วก็รื้อ มีแค่นี้ใช่ไหม เราเจอซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ครับ สำรวจดูให้ทั่วๆเกาะก่อนนะ ดูว่าได้อะไรนะ ไม่ต้องห่วง เรามียารักษาเยอะอยู่นะครับ เอาของเต็ม เจอปู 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 กินมันฝรั่งไปแล้วกันนะครับ สำรวจปูฮะ ปกติอีพิกมันจะได้ก้ามปูนี่ ได้จริงๆด้วย หรือข้าวหรือของไปครับทุกคน ได้เศษเหล็ก ได้เศษเหล็ก7ต้นยางพารา ตัดเหรอ ตัดนี่คือไม่เก็บใช่ไหม อ๋อ ถ้าตัดนะครับ จะได้ยาง ภาคอีพิกมันจะเป็นการกรีดนะฮะ โอเค อีกทีนึงเราจะได้เนื้อ เนื้อจ๋า ขอทีนึง มันให้อะไรเยอะแยะมากเลยนะ ให้ทุกอย่างเลยฮะ ฉะนั้นถ้าฆ่าได้ก็ฆ่าครับ ส่วนยางพาราต้องได้ใช้นะในอนาคต แมงกะพรุนม่วง อุ้ย อันนี้ต้องใช้พิกล็อกนะครับ ตะกี้เราเจอหมูนะ ฮัลโหลหมูเพื่อน อันนี้คืออะไรหนังที่ตากแล้ว ใช้ไม่ได้เหรอ ไม่มีอะไรให้เรานะ ก็มาเนี้ย ก็มาเลยครับ ก็มาเลยฮะ เลเวลขึ้นครับ ก็มาเลยฮะ ก็มาเลยฮะ ก็มาเดี๋ยวชุดพัง <laughs> เราต้องฆ่าหมูฮะ เราอยากได้หมู หมู รอเราเดี๋ยวนี้ ไอหมูบ้าเอ้ย ฟาดมันดิ ฟาดมา <laughs> ฟาดมัน ตามไปฟาดมันต่อ นิ่งเป็นวงกลม ดักหน้ามัน ดักหน้ามันตายไปครับ เฮ้ย อันนี้คือเศษหนังเหรอ ได้หนังหมูนะ หนังหมูเนี่ยต้องได้ใช้แน่นอนครับ แต่ไม่รู้จะใช้ทำอะไร ตรงนี้ไม้เราเยอะครับ ทิ้งไม้ไปก่อน ขอสำรวจก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน กินแครอทไปฮะ ซดแครอทไป มีอะไรให้สำรวจแล้วก็สำรวจแล้ว เจอซอมบี้ เจอซอมบี้ เจอซอมบี้ฮะ แล้วก็เรียบร้อย คือค้นซอมบี้ไม่ค่อยได้อะไรนะ ตัวนี้ซอมบี้3ตัวเลยนะครับ เหมือนมันได้ยินที่เราบอกค้นซอมบี้ไม่ค่อยได้เลยมันเอาใบไม้มาให้2อัน ค้นมันต่อฮะ ใบไม้ เอาใบไม้มาทำอะไรเพื่อน กองไฟครับทุกคน เป็นเนื้อปูปรุงสุกนะครับ กินเลย ได้ไหม ให้เยอะอยู่นะ แต่ว่าประหยัดช่องนะครับบอกตรง โอ้ขอรื้อเต็นท์หน่อยก็ไม่ได้ ห่วงอะไรนักหนา นี่ใช่ไหมนักท่องเที่ยวที่เขาบอกอะ ที่มาอาศัยอยู่ด้านล่างของเกาะนะครับ แล้วก็เกิดการติดเชื้อ โอเค เขาให้เราออกไปแล้วนะฮะ ให้ไปไหนอ่ะ อ๋อให้ออกแล้ว โอเค งั้นเรากลับเอาของไปไว้ที่บ้านก่อน โอเค กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวขอสร้างแพเพิ่มเติมนิดนึง เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดจำเกินเหลือเกิน พลาสติกไม่พอนะครับ เราอยากได้พลาสติกใช่ไหม เศษเหล็กเอาไว้ฮะ เหลือๆไป พลาสติกหมดจริงๆนะเนี่ยทุกคน เราต้องการพลาสติกเพิ่มครับ เพื่อที่จะขยายบ้านเรา แต่เดี๋ยว EP นี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยว EP ต่อไปดูครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะพาเราไปไหนนะ เดี๋ยวมันจะนานไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ แล้วก็อาจช่วงดึกด้วย เสียงแมลงมันน่ารำคาญนะครับ ก็ยังไงมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ทางใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าดูจนจบแล้วเนี่ยยังไม่กดไลค์นะครับ ก็กดให้ด้วยนะครับ YouTube มันปิดความเขาเรียกปิดการมองเห็นนะครับ ช่วยพี่กดไลค์ด้วยจะได้แบบมีคนมองเห็นคลิปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาครับ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาในการรับชมครับ